สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่อาอานาบ้านหนองม่วงตะหิงนะคะตำบลห้วยแคนอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนากันนะคะกำตรงกับวันเสาร์ที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ นักเรียนทุกคนนะคะ เออติดนักเรียนเกิน ทุกคนนะคะมาดูนะคะ ข้าวของเรานะคะ ดูค่ะ ทางอื่นเขาท่วมอ่ะมีน้ำสูงแล้วดูนะคะ โอ้ยอะไรจะน่ารักขนาดนี้ดูข้าวของเรานะคะ ทุกคน ไม่มีน้ำค่ะ ไม่มีน้ำจริง ๆ ค่ะ ไม่ได้โกหกนะคะ ไม่ได้มุสาวาปึ้งนะจ๊ะที่รักทุกคนดูก่อนนะคะ ดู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 ฝนไปตกที่ไหนคะจะมากี่โมงฝนจะมากี่โมงคะโอ้ยพี่น้องเบิ่งเขาคอยอืมทุกคนดูนะคะ ไม่มีน้ำค่ะ ไม่มีน้ำนะคะ มีแต่ข้าวนะคะ กับหญ้านะคะ ดูเขียวๆนั่นก็คือหญ้านะคะ ดูดูเดี๋ยวซูมให้ดู สูงเชียวหญ้าท่วมข้าวนะคะเขาเรียกว่าหญ้าท่วมข้าวจ้ะเออจะพาเดินไปดูนะคะ ช่วยกันชมให้หน่อยนะคะ ช่วยกันชมนาให้หน่อยค่ะ ช่วยกันเรียกฝนมาให้หน่อยนะคะ เบิ่งถั่วดูถั่วดูถั่วหน้าห้วยแถลงเด้อหน้าโคราชเด้อทุกคนเอ่ยไม่มีน้ำเลยเด้อดูเด้อดูเด้อเอาน้ำกันไหนจะเอาน้ำกันไหนนี่ดูถั่วแห้งขนาดนี้นะดูถั่วโอ้แห้งแรงเหลือเกินทุกคนค่ะแห้งจริงๆค่ะก็มันเป็นครึ้มแบบนี้แต่ไม่มันไม่มีฝนเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเขาไปตกที่ไหนนะคะ ได้ยินแต่ทุกที่ว่าน้ำท่วมค่ะ นี่ท่วมที่ไหนคะมาดูตรงนี้ค่ะ ไม่มีน้ำท่วมค่ะ มีแต่ไม่มีน้ำค่ะทุกคนดู โอ้ยเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อโอ้ยยี่ได้กินข้าวบ่ปีนี้เบิ่งหญ้าเบิ่งหญ้าเบิ่งหญ้าข้าวกับหญ้าพอๆกันเลยนะคะ ทุกคน โอ้พอแค่นี้ค่ะ ถ่ายไปไม่ไหวแล้ว อ่อนแรงเขียนขาอ่อนแรง ข้าวไม่มีน้ำสงสารมากเลยดูเริ่มเหลืองแล้วนะคะ ทุกคน ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพายุมา อีกสองอาทิตย์จะมาอัปเดตนะคะ รอพายุอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ